ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมป๊อปนะครับจากช่อง PopChanal นะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ ก็วันนี้จะมาทำไกด์นะครับเกี่ยวกับสาย Grim Tooth ที่ทุกคนขอมานะครับ กริมยังไงให้แรงนะครับ เซต skill ยังไงให้มันแบบเอ่อไม่หลุดออกจากมุดนะครับ เออบางคนอาจจะยังเซตไม่เป็นนะครับ แล้วก็หลายๆคนอาจจะยังไม่ ไม่ค่อยเห็นคนเล่นสายนี้เท่าไหร่นะครับเอออาจจะแบบ เออแอดเก็บเวลยากนะครับ แต่ถ้าคุณดูคลิปนี้นะครับ คุณจะบอกเลยว่าแอดแม่งเก็บเวลโคตรง่ายนะครับ <laughs> เก็บเวลแบบง่ายมากนะครับ แล้วก็อ่ะอาจจะนำอาชีพอื่นไปเลยเออบางคนอาจจะแบบไปไปเล่นฮันก่อนนะครับ เพราะว่าคิดว่าแอดเก็บเวลอ่าเก็บเวลยากใช่ไหมครับ แต่เนี้ยผมบอกเลยว่าเจอสายนี้ไปจะเก็บเลเวลง่ายมากๆนะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดู core หลักก่อนนะครับ ว่าของสายนี้มีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเริ่มจาก status ก่อนนะครับ Pay to Win Top Up เติมเงินราคาโคตรพ่อโคตรแม่ถูก สะดวกปลอดภัยการันตีด้วยผู้ติดตามกว่า หกหมื่น คน แอดมินตอบโคตรไวทักปุ๊บตอบปั๊บ พร้อมให้คุณเปิดกาชาได้แบบรัวๆ เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหน้าเว็บไซต์ พร้อมระบบสมาชิกและ cashback เป็นส่วนลดอีกมากมาย อย่าลืมสมัครสมาชิกด้วยแหละเพื่อเอา cashback มาเป็นส่วนลดในครั้งหน้า มีทุกเกมทุกแพ็คให้คุณเลือกช็อปเลือกเติม ไม่ว่าจะเป็น Razer Gold Pin อาร์ โอ เอ็กซ์ อาร์ โอ เอ็ม ROO ROV มีแม่งทุกเกมที่คุณจะคิดชื่อออก Pay to Win สะดวกปลอดภัยเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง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 โอเคครับ ตัว status นะครับของสายนี้จะเน้นไปทาง AGI นะครับ AGI แล้วก็ Strength แล้วก็ค่า Dex นะครับผม แต่ตัว Grim Tooth เนี่ยมันจะเป็น skill ที่ค่อนข้างที่จะทำ one hit ยากนะครับ แล้วก็ถ้าเราปล่อย auto bot ไว้เนี่ยยิ่งระยะ damage มันยิ่งไกลเนี่ย damage มันจะยิ่งลดนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเน้นความถี่ในการในการทำรอบนะครับในการทำให้มันสองฮิตได้เร็วที่สุดนะครับ ก็จะเน้นไปทาง AGI นะครับ โอเคครับ ในส่วนของไอเทมสวมใส่นะครับ ก็จะใส่เป็น เซตนี้เลยนะครับ ตามที่ผมใส่ แต่จริงๆ ผมแนะนำให้เป็น เซตมอร์แกนนะครับ อ่ะจริงๆ จะแนะนำเป็นเซต AGI ดีกว่านะครับนะเพราะเซตที่ผมใส่เนี่ยจริงๆ ผมเล่นสายอื่นมาก่อน แล้วก็ มาสวิตช์เป็นสายนี้นะครับ ตอนเลเวลประมาณ ห้าสิบ กว่าๆนะครับ AGI บวกหนึ่งฟรีบวกสี่นะครับ แล้วก็เซตอ่าเป็นเซตตัว มอริแกนนะครับนะเซตมอริแกนก็ได้ค่าฟรีอีกสี่นะครับ AGI อีกหนึ่ง แล้วก็ใส่คู่กับรองเท้าได้ AGI อีกสองนะครับ ค่าฟรีช่วยค่อนข้างเยอะนะครับ มันจะทำให้มอนเนี่ยตีเรามิด พอมอนตีเรามิดเนี่ยนะครับ มอนบางตัวมันเป็นแมลงนะครับ อย่างเช่นแมนติสเนี่ยนะครับ พอมันตีเรามิดเนี่ยเราจะไม่มุดออกอ่าเราจะไม่ไม่ออกจากสถานะมุดนะครับ และจะทำให้เราเนี่ย ฟาร์มได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ควรจะอัพ AGI เยอะๆนะครับสำหรับสายนี้ โอเคครับ ส่วนอาวุธนะครับ อาวุธผมจะแนะนำเป็นตัวกาต้าม่วงนะครับ หรือว่ากาต้าพิษนะครับ ตัวนี้จะเพิ่ม AGI นะครับ เพิ่ม AGI สาม แล้วก็ทุกๆการตีบวกเนี่ยจะให้ AGI เพิ่มอีกหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคนที่เล่นสาย auto red cut หรือว่าเล่นสาย ดี พี เอส เนี่ย และอยากฟาร์มง่ายๆ ตัวเนี้ยไม่จำเป็นจะต้องตีบวกเก้านะครับ ตีบวกหกนะครับ ตีบวกแค่ หก แล้วเอามาเอาไว้สวิตช์ฟาร์มก็ได้นะครับ เออ ของหลักๆมีแค่นี้ครับ ไม่มีอะไรเยอะนะครับ แล้วก็ไอเทมส่วนประดับก็ใช้เป็นเซตเดียวกันนะครับ ใช้เซตเดียวกับเซต ดี พี เอส เลยก็คือใช้คอหมานะครับ เพราะว่าตัวละครเราอัพ AGI เยอะอยู่แล้วนะครับ ตัวละครผมเนี่ย AGI รวมมันประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ มันจะได้ ATK เนี่ยประเพิ่มจากโบนัสตรงนี้ครับ AGI ทุกๆ AGI สิบ แต้มเนี่ยจะได้ ATK สามเนี่ยนะครับ ก็คูณ สิบเก้า ไป หนึ่งร้อยเก้าสิบ เนาะ ก็คูณสิบ คูณ สิบเก้า ไปนะครับ คูณ สิบเก้า ไปเนี่ยก็ได้ประมาณ โอ้โห ห้าสิบ กว่าๆนะครับ ห้าสิบเจ็ด หน่วยเลยนะครับ เออ ได้โบนัสจากตรงนี้ ห้าสิบเจ็ด หน่วยเลย ใส่สองข้างก็ได้เป็นร้อยนะครับ แล้วก็มีพื้นฐานโบนัสของเอ่อพื้นฐาน ATK ของตัวมันอีกนะครับ ประมาณ สามสิบเก้า หน่วย ก็ใส่สองข้างก็เดือดๆเลยนะครับ damage นะ กินกันรัวๆ กินกันแรงๆไป โอเคครับ ในส่วนของสกิลนะครับผม ก็ในตอนเป็น class Thief เนี่ยครับ จะเน้นหลักๆ สอง สกิลนี้นะครับนะ Increase Dodge กับตัวอ่า Hiding นะครับ หรือก็มุดนั่นแหละนะครับ แล้วก็ Backslide สาม สกิลนี้นะครับ ส่วนที่เหลือแล้วแต่เรานะครับ แต่มันก็แล้วแต่เราไม่ได้นะ จริงๆ มันก็ต้องมีสกิลทางผ่านนะครับ ก็คือตัวอ่า Venom นะครับ Venom อัพที่ ห้า นะครับ แล้วก็อ่า Double Attack เนี่ยอัพไว้ที่ ห้า นะครับ เพื่อเป็นทางผ่านนะครับ ส่วนอันนี้จะอัพหรือไม่อัพแล้วแต่เรานะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับ อันนี้ต้องอัพ สิบ แน่นอน เพราะว่าทำให้โบนัส speed เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวค่าฟรีนะครับบวกขึ้น สามสิบ นะครับ สกิลต่อมานะครับ ก็เป็น Hiding นะครับ ตัว Hiding ต้องอัพเต็มแน่นอน เพราะว่าเราจะ Grim Tooth ได้ก็ต่อเมื่อเราหายตัวอยู่นะครับ หรือว่ามุดอยู่นะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้ move speed เราเนี่ยไม่โดนไม่โดน reduction นะครับ เอาไปที่ level สิบ นะครับ แล้วก็สามารถหายตัวต่อเนื่องได้ สามสิบสี่ ด้วยนะครับ สามสิบสี่ วินาทีด้วยนะครับ โอเค สกิลต่อมาเป็น backslide นะครับ ตัวนี้จะเอาไว้อ่า backslide หลบนะครับ backslide แล้วมันจะมุดได้อีกทีหนึ่งตอนตอนเราเป็น assassin แล้วนะครับ มันจะมีตัวสกิล advance เพิ่มขึ้นมาอีกทีหนึ่ง ก็เอาไว้มุดในกรณีที่แบบเราอาจจะโดนตีแล้วอ่าเราอาจจะมุดแล้วโดนมอนตีขุดขึ้นมาอะไรเงี้ยครับ ก็เอาตัวนี้ไว้มุดไว้มุดครั้งที่สองนะครับ ก็ต่อมาเป็น Assassin Course นะครับ สกิลแรกที่ควรอัพเลยคือ Sonic Bow นะครับ ที่เลเวลห้านะครับ แล้วก็ตัว Sonic Bow จะเป็นทางผ่านนะครับ ก็ต้องอัพไว้นะครับ แล้วก็ตัว Grim Tooth ที่เลเวลห้านะครับ สกิลถัดมาก็ Hiding Research นะครับ ตัวนี้จะทำให้ damage เราแรงขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ในขณะที่หายตัวหายตัวอยู่นะครับ ก็ง่ายๆว่าเป็นตัว boost damage เลยนะครับ เป็นตัว boost damage ของตัว Grim Tooth เลยนะครับ ต่อมาก็เป็นตัว Backslide Hiding นะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ ตัวนี้จะ Backslide แล้วมันจะมันจะมันจะมุดให้เรานะครับ ก็จะทำให้เรามีสกิลมุดสองสกิลนะครับ ต่อมาก็เป็น Kata Advance นะครับนะ Advanced Kata Master ตัวนี้ก็จะทำให้ตัวกาต้าเราเนี่ยนะครับ เวลาที่เราถือกาต้าเนี่ย damage จะเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบ หน่วยที่เลเวลสิบนะครับ ต่อมาก็เป็น Enchant Potion นะครับ <coughs> ต่อมาก็เป็น Enchant Potion นะครับ ตัวนี้เคลือบพิษนะครับ แล้วก็ Venom Dust นะครับ ตัวนี้ก็อัพไว้ที่เลเวลเก้านะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวของสกิลก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนการเซตสกิลนะครับ เราจะเซตสกิล auto เนี่ย เป็นแค่สองสกิลเท่านั้นนะครับ ก็คือ Grim Tooth กับ Mud สองสกิลเท่านั้นนะครับ เออถ้าใครแบบใช้เคลือบเนี่ย ผมไม่แนะนำนะครับ ใครใครจะใช้เคลือบพิษให้มันแรงขึ้น ผมไม่แนะนำนะ เพราะว่าเวลาที่เราเคลือบพิษเนี่ยครับ เราจะหาเราจะออกจากตัวมุดนะครับ มันจะออกจากมุด เพราะฉะนั้นแนะนำให้กดธาตุนะครับ ถ้าใครที่จะทำสาย Grim Tooth เอาไว้ฟาร์มนะ แนะนำให้กดธาตุนะครับ ก็เซตแค่สองสกิลนี้เท่านั้นนะครับ มันจะทำให้เราเก็บเลเวลง่ายนะครับ แล้วก็สามารถปล่อย auto ได้นะครับ โอเคครับผม ส่วนสกิลก็มีแค่นี้ครับ ไม่มีอะไรเยอะ โอเคครับ มาในส่วนของ rune นะครับ ตัว rune เนี่ยอของผมจะใส่เป็นแค่ rune ตีเร็วนะครับ ก็คือเป็น rune อ่าเป็นไม่ใช่ rune สิ <laughs> เป็นเฟืองนะครับ ผมชอบติดเรียกว่า rune นะอ่าเป็นเฟืองทองนะครับ เป็นเฟืองทองนะครับ แต่ว่าเฟืองทองเนี่ยน้ำหนักมันจะเยอะนะครับ ก็คือจะใส่ได้แค่สองอันนะครับ แต่ว่าผมเน้นเป็นเฟืองทองเลเวลเต็มเลย ก็คือเป็นเฟือง เอ พี ดี นะครับ ตัวนี้จะให้ เอ พี ดี ประมาณ ยี่สิบอ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนะให้การโจมตีเนี่ยในในแต่ละการโจมตีจะให้ เอ พี ดี สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จะให้สูงสุดที่ห้า stack นะครับ อยู่ได้นาน สาม วินะครับ แต่ว่าตัวละครเรามันตีตลอดอยู่แล้วนะครับ ก็จะได้ เอ พี ดี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่วนต่อมาก็เป็นเฟืองนะครับ เฟือง Grim Tooth Boots นะครับ ตัวนี้ผมได้ผมเพิ่งได้มาหมาดๆเลยนะครับอ่า Grim Tooth Boots เลเวลเจ็ดนะครับ ก็จะได้อ่า damage ของ Grim Tooth แรงขึ้นอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตัวนี้แรงจัดนะครับ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยมันมันว่างอยู่นะครับ เราก็สามารถที่จะใส่เป็นอ่าพวกพื้นฐานได้นะครับ rune พื้นฐาน Mana Reversal นะครับอ่าไม่ใช่ Mana Reversal ดิ Mana Mana Range Boost นะครับ Mana Range Boost เนี่ยยิ่งตีไกลยิ่งแรงนะครับ ตัว Mana Reversal เนี่ยยิ่งตีใกล้ยิ่งยิ่งแรงนะครับ มันจะมันจะสลับกัน เออก็จะใช้เป็น Mana Range นะครับ Mana Range Boost แทน ยิ่งตีไกลยิ่งแรงนะครับ ส่วนอันถัดมาก็แนะนำเป็นตัว Core Overload สำหรับคนที่ damage น้อยนะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยอยู่เหมือนกันนะครับ คือแต่ damage เรามันจะแกว่งนะครับ ก็คือมันจะลดลงแล้วก็เพิ่มขึ้นด้วย แต่โอกาสที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นมากกว่าลดลงนะครับ ยิ่งเราใช้เฟืองทองเนี่ย โอกาสที่มันจะเพิ่มขึ้นมันจะยิ่ง damage มันจะยิ่งสูงนะครับ มันจะแกว่งไปทางสูงมากกว่านะครับ แต่ของผมเนี่ยก็เน้นหลักๆแค่สองเฟืองนะครับ ก็คือเฟืองตีเร็วกับเฟือง Grim Tooth Boots นะครับ ก็ส่วนส่วนของเฟืองก็ไม่มีอะไรครับง่ายๆแค่นี้นะครับ ส่วนของการ์ดนะครับผม การ์ดเนี่ยก็เหมือนที่ผมพูดไปทุกคลิปนะครับ การ์ดเนี่ยเราจะใส่เป็นการ์ดเผาการ์ดธาตุนะครับ เราไปตีตัวไหนก็ใส่การ์ดการ์ดตัวนั้นนะครับ อย่างเช่นผมตีแมนติสนะครับ แมนติสเนี่ยเป็นเผ่าแมลงนะครับ เผ่าแมลงธาตุดิน ซึ่งมันไม่มีการ์ดเผากับการ์ดธาตุนะครับ เป็นขนาดอ่ามันเป็นขนาดกลาง เราก็ต้องใช้เป็นตัวคนเหมืองนะครับนะ ก็จะใช้เป็นการ์ดคนเหมืองสองใบนะครับสำหรับตัวนี้นะสำหรับตัวแมนติสนะครับ ผมใช้เป็นการ์ดคนเหมืองสองใบ แต่ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆว่าจะไปฟาร์มที่ไหนกันก็ ใส่เป็นการ์ดเผาการ์ดธาตุตัวนั้น แต่ถ้าไม่มีจริงๆนะครับ คนเหมืองหาไม่ได้จริงๆ ก็ใช้เป็นโกเลมนะครับ ใช้โกเลมก็ได้นะครับ โกเลม Awake สามดาวได้ ATK สองร้อย นะครับ ตัวนั้นก็ใช้แทนได้เหมือนกัน ใช้ได้ยาวๆครับโกเลม ใครทำ Awake สามดาวมาถือว่าคุ้มมากนะครับ ส่วนเสื้อส่วนรองเท้าตัวนี้ก็ไม่ได้ fix เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันมันไม่ไม่ได้ไม่ได้มีการ์ดอะไรที่แบบเพิ่มอะไรขนาดนั้นนะครับ ส่วนเสื้ออาจจะใส่เป็นเพิ่ม AGI ก็ได้นะครับ รองเท้าก็เน้นเป็นเพิ่ม AGI ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวมัฟเนี่ยก็อาจจะใส่เป็นโชโค่ก็ได้นะครับ หรือจะใส่เป็นคอดอก็ได้นะครับ เพิ่มค่าฟรีนะครับ หาการ์ดง่ายๆใส่นะครับ คือเพิ่ม AGI กับค่าฟรีให้ได้เยอะๆ เวลาเราไปฟาร์มมอนที่มันเป็นพวกที่มันมองเห็นเราครับ มันจะได้ตีเรามิด แล้วเราจะได้อ่าเราจะได้ไม่หลุดจากมุดนะครับ มันได้ฟาร์มสบาย โอเคครับ แล้วก็อีกอันนึงที่เพิ่งจะอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวตัวกาชานะครับ ตัวกาชาตรงนี้ค่อนข้างจะดีมากๆนะครับ แนะนำให้ซื้อเก็บไว้นะสำหรับคนที่มีงบนะครับ แนะนำให้ซื้อเก็บไว้นะครับ ก็คือตัวนี้มันจะมีโอกาสไล่ AGI up นะครับ เลเวล ห้า คือมันจะทำให้ตัวละครเราอะวิ่งไวมากนะครับ วิ่งไวมีผลกับการฟาร์มมากๆนะครับ มันจะทำให้ EXP ต่อต่อนาทีเราอะเพิ่มขึ้นนะครับ ยิ่งมี Peak Coin เอ บี ให้เนี่ย คือมันจะทบกันไป สอง เท่าเลย อ่ะ Move Speed นะครับ จะไปที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เลยนะ ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆ เดือดๆเลย Move Speed วิ่งโคตรไวนะ วิ่งกิมรัวๆนะ เห็นไหม วิ่งกิม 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 แต่จริงๆเนี่ย ถ้าถ้าผมยืนใกล้ๆมอนเนี่ย มันจะมันจะสามารถ one hit ได้แล้วนะครับ ตัวผม แต่พอดีว่าไอ้ไอ้ตัวกิมทูธเนี่ย คือยิ่งไกลมันจะยิ่งเบาเว้ย มันก็เลยอ่ามันก็เลยจะไม่ one hit นะครับ มันจะต้องเพิ่ม damage ขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับ ถึงจะ one hit ได้นะครับ ก็ตอนนี้ก็เกือบจะ one hit แล้ว แต่ก็ยัง <laughs> ต้องมันต้องยืนจ่อนะครับ ยืนจ่อจุดเกิด แต่พอดีเราจะเอาหลายกลุ่มนะ เราจะเอาหลายตัวนะครับ มันก็เลยต้องต้องวิ่งกิมนะครับ แต่ก็ด้วยความที่ เอ พี ดี เราเยอะนะครับ มันก็อ่าทำให้ทำให้การปิดมอนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ช้าเท่าไหร่นะครับ โอเคครับ ส่วนของอ่าการ์ดก็จบไปแล้วเนาะนะครับ ตัวการ์ดก็ไม่ได้มีอะไรมากมายนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ตัวนี้ก็แนะนำให้แนะนำให้ซื้อนะครับ แนะนำให้ซื้อเก็บไว้ เพราะว่าทำให้เราฟาร์มได้อ่าอ่า อี พี ต่อต่อวิอ่ะนะครับ อี พี ต่อ minute อ่ะมันมันเยอะขึ้นนะครับ ตัวนี้สำคัญนะ โอเคครับ ในส่วนของสัตว์เลี้ยงนะครับสำหรับสายเนี่ยคุณจะใส่เป็นตัวปลาหมึกก็ได้นะครับ เออปลาหมึกก็ได้ หรือจะใส่เป็น ถ้าถ้าใครไม่มีปลาหมึกก็ใส่อย่างอื่นก็ได้นะครับ สมมุติว่าผมไล่จากสัตว์ A ก่อนแล้วกันนะครับ สัตว์ A ที่ควรมีเนี่ยโซฮีก็ได้นะครับ เรามุดอยู่แล้วนะครับ โซฮีก็เพิ่ม เอ พี ดี ให้กับตัวละครเราเหมือนกันนะครับ เพิ่มให้เยอะมากๆด้วยนะครับ แล้วก็เพิ่ม Move Speed ด้วยนะครับ แล้วก็ดูดเลือดอีกต่างหากนะครับ ตัวนี้ก็ค่อนข้างดีนะครับ ส่วนปลาหมึกเนี่ยมันจะทำให้ damage เราเพิ่มขึ้นนะครับ คือมันจะ buff damage ขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อยู่ได้ สิบ วิ แล้วก็แต่ว่ามันจะ cooldown นะครับ cooldown ประมาณ ยี่สิบ วิก็คือ มันจะค่อนข้างที่จะแบบ อ่า ค่อนข้างนานนะครับ อาจจะต้องใส่ของลด delay ให้มันเพื่อให้มัน buff ให้เราถี่ขึ้นนะครับ นะ ก็จะแนะนำเป็น สอง ตัวนี้นะครับ สัตว์ S ก็แนะนำเป็น สอง ตัวนะ ก็คือกวางกับด้วงนะครับ ด้วงเนี่ยก็จะไว้ดึงนะครับ เพราะเรากิมเป็นหมู่อยู่แล้วนะครับ ตัวด้วงมันก็จะดึงมอนเข้ามาทำให้เรากิมง่ายขึ้นนะครับ เก็บเลเวลไวขึ้น ส่วนกวางนะครับ ตัวกวางก็จะระเบิดนะครับ ระเบิดระยะค่อนข้างที่จะไกลนะครับ จริงๆไม่ไม่ต้องไม่จำเป็นต้องสายนี้ก็ได้นะ สายอื่นก็ผมว่า ถ้าใครมีงบอ่ะควรมีกวางติดติดตัวไว้สักตัวหนึ่งนะครับ เพื่อเก็บเลเวลนะครับ เอ่อแล้วก็อีกคำถามอีกหลาย ๆ ข้อนะครับ ที่ที่หลาย ๆ คนสงสัยมาว่าเออทำเหมือนผมทุกอย่างแล้วพี่ทำไมแบบ เออผมยังไม่แรงนะครับเออยังไม่แรงเลยยังแบบยังกินหมื่นสองหมื่นอยู่เลยครับทั้งทั้งที่ใส่ของเหมือนกันแล้ว จริง ๆ ถ้าใส่ของเหมือนผมแล้ว ถ้าไม่มีไส้ในอื่นเลยนะแบบทำของเหมือนผมการ์ดเหมือนผมนะครับ มันจะกินประมาณอ่าถ้าได้ถ้าได้ rune เท่าผมเลยมันจะกินประมาณ สามหมื่น ขึ้นไปนะครับเออสามหมื่นสี่หมื่นแต่ใครที่อยากแรงกว่านั้นคุณต้องไป ทำ damage รองนะครับ ต้องทำไส้ในนะครับ ไส้ในเนี่ยก็ทำง่ายสุดก็น่าจะเป็นตัวนี้ครับผม ตัวสัตว์ขี่นะครับ สัตว์ขี่เนี่ยถ้าเราได้เลเวลหกสิบเอ็ด มานะครับ มันจะได้สัตว์ขี่ประจำอาชีพมานะครับ แล้วก็มันจะมีเข้าไปที่ job นะครับ ลักษณะนิสัยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เพิ่ม เอ ที เค ให้ค่อนข้างเยอะ ก็คือเพิ่มให้ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด เลยที่ที่ค่า Brave สามสิบ นะครับ ตัวนี้ทำง่ายสุดนะครับ คือบางคนอาจจะแบบ เขาเรียกว่าไงอะทำให้ค่ามันเท่าๆกันทั้งหมดนะครับ แต่ผมจะไม่ทำแบบนั้นนะครับ ผมจะ boost damage นะครับ ผมจะ boost damage ทำให้มันฟาร์มง่ายก่อนนะครับ ก็คือจะลง Brave อย่างเดียว นะครับ ก็กดฝึกไป คืออันไหนแบบ มันจะไปลบอันไหนคือช่างมันอะนะครับ ลบอันไหนช่างมัน คือถ้าถ้ามันลงบวกอันเนี้ยคือคือ save โอเคป่ะ เออ ก็ฝึกไปนะครับ นะ อย่างเงี้ยบวก save นะครับ อย่างเงี้ยบวก save คือทำแค่นี้ครับ แป๊บเดียวมันก็มันก็สามร้อยแล้วครับ แล้วตัวมะละกอเนี่ยสามารถใช้อ่าเพชรซื้อได้นะครับ เพชรซื้อได้แบบไม่จำกัดเลยนะ มันไม่มีไม่ไม่มี limit เลยครับผม เออ มันไม่มี limit เลย คุณก็ล่าบอสนะ ซื้อมะละกอได้ เอาเซนีไปซื้อในตลาดก็ได้ครับ นะอ่าตัวมะละกอสามารถซื้อได้วันละ สามสิบ ลูกนะครับในตลาดนะครับเออใช้เซนีซื้อได้นะครับ ตัวนี้ boost ค่อนข้างง่ายนะครับ boost ค่อนข้างง่าย แล้วก็ได้ได้ เอ ที เค ค่อนข้างเยอะนะครับ อ่าตัวต่อมาก็จะเป็นขนนกนะครับผม ขนนกเนี่ยอันนี้ขึ้นอยู่กับงบนะครับ ขึ้นอยู่กับงบ แต่ขนนกที่ผมแนะนำให้ทำนะครับเลเวลสูงๆไว้ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะให้ค่า พี วี อี ค่อนข้างเยอะนะครับ ใครที่ปลดขนนกเป็น อ่าปลดขนนกทุกช่องแล้วครับ ก็พยายามใส่ตัวนี้นะครับ ใส่ตัวนี้ให้ได้ทุกช่องนะ เพราะว่าตัวนี้บวก พี วี อี เยอะมากนะครับ พี วี อี เนี่ยมันจะเป็น damage ที่เอาไว้ตีกับมอนลงดันอะไรพวกนี้ครับ เขาจะนับเป็น พี วี อี damage นะครับ ก็จะช่วยทำให้ตัวละครเราเนี่ยฟาร์มง่ายขึ้นนะครับ เอ ที เค มันจะเพิ่มขึ้นนะครับ วิธีการทำขนนกก็ทำตามผมก็ได้นะครับ เป็นอ่าเป็นส้มสี่ม่วงหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะได้โบนัส stat ที่เยอะที่สุดนะครับ แต่ว่าไส้ในของของตัวอันนี้ก็แล้วแต่งบนะครับ นะแล้วแต่งบเลยว่าเราเราได้งบประมาณไหนนะครับ ของผมงบกลางๆก็มี อ่าสามารถที่จะอัพ tier สี่ได้เนี่ยผมก็จะเล่นเป็นใบใหญ่สองนะครับแล้วก็ที่เหลือก็คืออ่าสองใบนี้สามารถหาจากในเกมได้นะครับตัวนี้ก็เอาขนนกม่วงไปย่อยได้นะครับแล้วก็ไปแลกได้ในในร้านนะครับส่วนตัวนี้ก็สามารถใช้เพชรซื้อได้เหมือนกันนะครับเพชรซื้อได้ในแต่ละอาทิตย์นะครับ ประมาณนี้นะครับผม สำหรับตัวขนนกก็ใส่เหมือนกันทุกช่องนะผมใส่เหมือนกันทุกช่องเลยครับเน้นตัวที่มันเพิ่มเป็น พี วี อี damage นะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวนี้ก็ได้เป็น พี วี อี damage ได้ ATK ด้วยแล้วก็ได้ ignore def นะครับ ประมาณนี้ ไส้ในถัดมานะครับก็จะเป็นตัวของ Medal นะครับตัว Medal เนี่ยผมแนะนำให้อัพตรงนี้เป็นยี่สิบไปก่อนเลยนะครับอัพที่เลเวลยี่สิบเนี่ยมันจะได้ พี ATK แล้วก็ MATK แปดสิบเพราะว่าช่วงแรกเนี่ย พี ATK เป็นหน่วยจะค่อนข้าง เห็นผลเออมันจะค่อนข้างเห็นผลครับไอ้พวกแบบไม่เป็นหน่วยอ่าพวกที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับมันจะขึ้นค่อนข้างน้อยนะครับอันนี้ได้ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือถ้าเราใส่ไปเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นความต่างของมันในในการที่เราจะทำ damage ขึ้นไปสมมุติว่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณใส่ไอเทมที่เป็น P damage เข้าไป สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะคุณแทบจะไม่เห็นความต่างนะครับแต่ถ้าคุณใส่เป็นของอ่าไอเทมที่แบบ ATK บวกแปดสิบอ่ะอันนี้คุณจะเห็นว่า damage มันขึ้นมาแบบ สองถึงสามร้อย อะไรเงี้ยนะครับเออมันจะเห็นชัดกว่า นะครับก็แนะนำให้อัดตัวนี้ไปก่อนยี่สิบนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาลงตัวนี้ทีหลัง โอเคครับไส้ในอีกอย่างหนึ่งนะครับที่หลายๆคน ไม่เคยบอกคุณมาก่อนนะครับนะเป็นความลับแล้วก็ มันไม่เชิงว่าเป็นความลับหรอกแต่แต่หลายคนไม่ค่อยไม่ค่อยที่จะสนใจมันนะครับก็คือเรื่องของการฝังการ์ดนะครับ การฝังการ์ดเนี่ยใช้งบไม่เยอะนะครับแล้วก็ได้ ATK ค่อนข้างเยอะนะครับได้ ATK ค่อนข้างเยอะ นะครับเราจะฝังเฉพาะการ์ดที่ ราคาถูกๆก่อนอย่างเช่น Pulling อย่างเงี้ยครับฝังได้ พี ATK สอง คุณฝังสิบใบก็ได้ ATK ยี่สิบแล้วถูกป่ะ ATK ยี่สิบ ก็เท่ากับการ์ดในส่วนของส่วนของหมวกแล้วอะครับ ถูกไหมครับเออเท่ากับการ์ดครัมใบหนึ่งละนะครับ ATK ยี่สิบ นะก็เนี่ยครับเป็นเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เราสามารถ boost damage เข้าไปได้ก็ลองไล่ดูนะครับแต่ละใบมันจะมีบอกอยู่ว่าอ่าใบไหนบวกอ่า P damage บ้างนะครับนะใบใบหนึ่งไม่กี่พันครับ สี่พัน นะครับ สี่พัน ห้าพัน บางใบ แปดพัน เซนีเองนะครับเป็นการ์ดถูกๆนะครับหรือจะ advance ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นการ์ดที่มันอ่า ราคาสูงขึ้นมาก็จะได้เป็นการ์ดฟ้าพวกนี้ครับก็จะได้ ATK เพิ่มขึ้นมาอีกจากตรงนั้นนะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้ไล่เก็บนะ ผมยังไม่ได้ไล่เก็บทุกใบนะครับก็ทำแค่ใบที่อ่ามันมีให้ดึงไว้ก่อนนะครับเออทำทำเฉพาะใบที่มันมีให้ดึงไว้ก่อนอย่าง Skeleton เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ดึงเพิ่มมานะอันนี้ก็ยังไม่ได้ทำให้ครบนะครับเนี่ยการ์ดฟ้าครับผมวิตาต้าอะไรเงี้ยก็ลองไปไล่ดูแล้วกันนะครับ ใบไหนที่ราคาถูกเราก็ดึงไว้ก่อนสโมกี้นะครับ พี ดี เค ห้า ผมยังไม่ใส่เลย นะครับก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ boost damage ได้นะครับก็ได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ต่ำๆถ้าเราไล่ใส่ครบเนี่ยผมคิดว่า ATK สี่สิบ มีแน่นอนนะครับ ATK สี่สิบ เนี่ยถึงแน่นอนจากตรงนี้นะครับ โอเคครับ ส่วนถัดมานะครับ ก็จะเป็นส่วนในเรื่องของ modify นะครับ ถ้าใครปลดเลเวล ห้าสิบ ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีเรื่องของ modify ขึ้นมาให้เราทำนะครับ ตัว modify เนี่ยจะใช้ตัวแปลนนะครับ ตัวแปลนของ ของอ่าไอเทมอ่าตัวแปลนในการ craft อาวุธหรือหรือว่าไอเทมในช่วงเลเวลนั้นๆนะครับ ในการในการ modify นะครับ เรา modify ไปเนี่ย ATK เราตรงนี้มันจะเพิ่มขึ้นแล้วก็อ่ามันจะ random นะครับ random ในการเพิ่ม skill damage ของ skill นั้นๆด้วยนะครับ ของคลาสนั้นๆด้วยของผมก็จะ random เป็นตัว Grim Tooth นะครับ ให้ Grim Tooth มันแรงขึ้นมาอีก สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเพิ่ม ATK ขึ้นมา ตรงนี้เพิ่มเยอะนะครับ จากเดิมมัน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด นะครับ พอเรา modify ขึ้นมาเนี่ย ก็จะขึ้นมาเป็น สองร้อย นะครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างช่วยนะครับ ค่อนข้างช่วยนะ ก็ได้ P ATK ขึ้นมาประมาณ ยี่สิบ กว่าหน่วย ส่วนถัดมานะครับ ที่จะช่วยให้เราฟาร์มไวขึ้นแล้วก็แรงขึ้นนะครับ นั่นก็คือ อ่าส่วนของยา buff นะครับ ยา buff ที่ผมกดใช้ตอนฟาร์มเนี่ย ก็จะเป็น AGI นะครับ AGI สิบห้า นะครับ ยา เอ พี ดี นะครับ ยา เอ พี ดี สิบ หน่วยนะครับ แล้วก็ตัวยา เอ พี ดี สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้อยู่ใน หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ หรืออยาก หรือใครคิดว่าอ่า เอ พี ดี มันเยอะแล้วนะครับ เรากิมไวอยู่แล้ว เราจะใส่เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ P Rank Damage นะครับ แต่ถ้าคุณใส่แล้ว P Rank Damage เนี่ยนะครับ ตัว Rank Damage เนี่ย คือ Grim Tooth มันเป็นการโจมตีระยะไกลนะครับ ถ้าเราใส่ไปแล้ว มันไม่ได้ทำให้จำนวนฮิตเราลดลง ไม่ต้อง ไม่ต้องไปเพิ่มนะครับ damage ไปเพิ่ม เอ พี ดี ดีกว่านะครับ มันทำให้รอบเราไวขึ้นนะครับ พอมองภาพออกปะ คือคุณกดตัวเนี้ยแม่งแรงขึ้นจริงนะ แต่คุณกิมสองฮิตเหมือนเดิมนะครับ ไม่มี ไม่มีความหมายครับ เท่า มันมีค่าเท่ากันนะครับ ไปเรื่องเป็น เอ พี ดี ดีกว่า ทำ ทำให้ อ่ารอบของ skill เรามันจัดขึ้นนะครับ มันจบมันไวกว่า โอเคครับ ส่วนในการเสริม damage ถัดไปนะครับ ก็จะเป็นส่วนของธาตุนะครับ อาวุธเนี่ยสามารถเคลือบธาตุได้นะครับ โดยการกดที่ convert status นะครับ หรือว่าบางเวอร์ชันอาจจะพิมพ์ว่า บางเวอร์ชันอาจจะเป็น attribute อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ตรงนี้ก็ตัวใบธาตุสามารถหาซื้อในตลาดได้นะครับ แล้วก็หาซื้อในเมืองได้นะครับ อยู่ได้ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ อืม ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ ตัวใบธาตุนะครับ ในการกดใช้ ตัวนี้ผมก็กดธาตุไฟอยู่นะครับ จะรู้ได้ไงว่ามันเป็นธาตุแล้วก็ดูที่ อ่า ดูที่เวลามันกิมอะครับ เรากิม เรากิมเป็นสี สีแดงก็คือเป็นธาตุไฟแล้วนะครับ อันนี้คือเปลี่ยนธาตุเรียบร้อย อ่ะ โอเคนะครับ ก็หมดไส้หมดพุงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คือผมบอกทุกอย่างแล้วนะครับ บอกทุกอย่างที่ อ่า ที่ตัวละครผมทำนะครับ เออ ถ้าใครทำตามก็ damage เท่าผมแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันไม่มีส่วน มันไม่มี ATK จากส่วนอื่นแล้ว ที่ ที่ผมพูดไปนี่คือทั้งหมดในตัวผมแล้วนะครับ ถ้าใครทำตามครบหมดนะครับ บอกได้เลยว่ากิมแรงเท่ากับผมแน่นอนนะครับผม ข้อหลักๆนะครับ จำไว้ สาม ข้อนะครับ ก็คือการ์ดนะครับ การ์ดใส่ตรงหรือเปล่านะครับ เฟืองใส่ครบไหมนะครับ เฟืองใส่ถูกหรือเปล่า ธาตุกดครบหรือเปล่า สาม ข้อนี้นะครับ ถ้าทำสามข้อนี้แล้ว damage คุณเกิน สองหมื่น แน่นอนนะครับผม ส่วนที่เหลือเนี่ยจะแรงไม่แรงขึ้นอยู่กับว่า อ่า ไส้ในนะครับ ไส้ในของ ATK คุณอะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเก็บเลเวลได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้ damage ของหลายๆคนเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับ ยังไงชอบก็ฝากกดไลค์ด้วยแล้วกัน ยังไงไลค์นี้อ่าคลิปนี้ผมขอสัก สองร้อย ไลค์แล้วกันนะครับ เออ ถ้าทำได้ถ้าได้ สองร้อย ไลค์เดี๋ยวมาทำไกด์อย่างอื่นต่อนะครับ เดี๋ยวผมคลิปหน้าขอเป็น อะไรเดี๋ยว <laughs> คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาทำสายอนาคตแล้วกันนะครับ จะทำสายของอ่าเลเวลเจ็ดสิบนะครับ เลเวลเจ็ดสิบ ขึ้นไปก็คือตัวสายมีดพิษที่ผมจะเล่นนะครับ ก็จะทำไกด์เอาไว้ให้ก่อนก่อนที่เซิร์ฟจะอัปเดตนะครับ ก็เป็นแนวทางให้เพื่อนๆได้ได้เล่นกันนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์หน่อยแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ด้วยครับ